ใช้ง่ายจ่ายคล่องไม่ต้องใช้เงินก้อน SKL Card วงเงินสูงสุด 50,000 บาท ผ่าน SKL Mobile Application ค่ะ 7 ขั้นตอนการเปิดใช้บัตร SKL Card ผ่าน SKL Mobile Application มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ เข้าสู่หน้าแรกให้เรากดลงทะเบียนค่ะ 2 จะขึ้นหน้าประเภทผู้ใช้งาน ลูกค้าสามารถเลือกประเภทผู้ใช้งานได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ยกตัวอย่างเช่น สัญญาบุคคลธรรมดา ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด ส่วนขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็จะให้เรากรอกชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ จะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการให้เรากดยินยอมได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 6 จะมีเลข OTP ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 หลักได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตาของบัตร SKL Card แล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดสมัครบัตร SKL Card จะขึ้นจำนวนวงเงินสินเชื่อ 50,000 บาท ให้เลือกกดช่องต้องการรับบัตร SKL Card ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เปิดสมัครบัตร SKL Card ได้แล้ว ไม่มีหลักประกัน SKL Card ช่วยได้ค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำจะใช้ซื้ออะไหล่ซ่อมบำรุง หรือจะเช่าซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องยนต์ของ ZT ก็ได้ค่ะ ดอกเบี้ยเพียง 0.58%/เดือน ผ่อนนานสูงสุด 24 เดือน สนใจโทร 092-446-1699 ค่ะ